พี่ตั๊กหนูชอบตัวนี้มากเลยเอมี่ไฮยาที่พี่ตั๊กใช้อยู่อะชอบมากเลย
อืมเออ
พี่ตั๊กขอบคุณนะที่หนูใช้ช่วยบอกเคล็ดลับของพี่ตั๊กหน่อยช่วยบอกเคล็ดลับของพี่ตั๊กหน่อยก็จะบอกเลยว่าเคล็ดลับของพี่ตั๊กก็คือตัวนี้เลยพี่พี่ตั๊กกับน้องน้องแอมเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ
อือหือ
เราไม่ชอบอะไรที่มันมากมายขั้นตอน
อืม
เราไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะเอมี่ไฮยาเนี่ยเป็นเซรั่มที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็พวกจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้ใช้เลยค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วตัวนี้เป็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยซึมเร็วมากๆ แล้วก็ผิวของคุณเนี่ยจะชุ่มชื่นและดูกระชับและดูอิ่มน้ำมากๆ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะจะบอกให้เพราะว่าตั๊กเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากตั๊กยังใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นก่อนนอนเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เซรั่มเอมิไฮยาสามขวดค่ะ ราคาเพียง ห้าร้อย บาท โปรที่สองของเรา เซรั่มเอมิไฮยาหกขวดค่ะ จ่ายเพียง หนึ่งพัน บาท ยังไม่พอ แถมสบู่ไปอีก สอง ก้อน
นี
นี่คือ่โปรที่สอง ส่วนโปรพิเศษในวันนี้มีเฉพาะในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้น นี่เลยเซรั่มเอาไปเลย สอง ขวดนะคะ แล้วก็ครีมทาเฉพาะจุดอีกหนึ่งนะคะ กันแดดอีกหนึ่งนะคะ สบู่อีกหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น